ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม Motor News on ที วี นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่นี่ครับ
ครับ
ที่บูธคาวาซากินะครับก็มาใส่คาวาซากินะครับเพื่อจะมา
ฮะ ครับครับ เป็น foreground
ผมผมจะมาถามคุณหยีบางเรื่องนะครับ
ฮะ
การจัดการแข่งขันรถวิบากเนี่ยโอ้โหแบบ
ใช่ ใช่
บูมมากนะครับ ถึงกับย้อนยุคมาปิดวิกเกี่ยวกับเรื่องวิกเก็บ
ใช่ อ่
รถวิบาก
ตังค์คือตอนนี้
าพึ่ง
จัดแข่งกันเองนะครับ
ตามต่างจังหวัด
เออ
เหมือนย้อน
เนี่ยไปในอดีตนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้คุณหยี
ตั้งแต่รุ่น junior มาเนี่ยเนี่ย
โอ้โห เยอะมากเลยครับ
แต่เออ
ตอนนี้แข่งกันแบบภาคตะวันออกเต็มไปหมด
อืม ตั้งแต่รุ่นเก้าขวบสิบเอ็ดขวบ
ตอน ครับ อ่า
<laughs> อะไรขึ้นมา
แล้วแข่งกันรถวิบากทั้งนั้นเลย
ฮะฮะ
คุณหยีพอมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติรถวิบากในเก่าๆบ้างไหมครับเนี่ยการแข่งของรถวิบากเนี่ย
ครับครับ ครับครับ อ๋อนี่ที่สาเหตุที่คุณจุนเอาผมมาคุยเรื่องรถวิบากมารีวิวเรื่องรถวิบากเพราะว่าอ๋อเพราะว่ามันกลับมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ เพราะว่า การจัดแข่งปิดวิกอ่ะ
เออครับ
เหมือนสมัยก่อนอ่ะ
ครับครับ
เขาเขาเริ่มมาฮิตครับ ตามต่างจังหวัดเขามาฮิตแล้วครับ
ครับ ครับฮะ
คือมันไม่มีถ่ายทอดสดแล้วไง
ใช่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 จริงจริงผมเองบอกตามตรงนะผมผมอยู่อยู่กับวงการมอเตอร์ครอสมา
<laughs> อ่าใช่
อาจจะเป็นรุ่นที่สองลองลองจากคุณจุนแต่ก็
ครับ
ก็เรียกว่าลุยมาตั้งแต่แต่ตั้งแต่ดึกดึกดึกดำบรรพ์
ครับ
ผมบอกเลยวงการรถวิบากเนี่ยคือมาช่วยเรื่องเรื่อง จี ดี พี เรื่องเศรษฐกิจภาคพื้นเราเยอะมากในยุคนั้น
ใช่ใช่สมัยก่อนก็เยอะมากเลย จัดกันทุกทุกทุกจังหวัด
ใช่ทุก week
ทุกวีคครับ
วันวันศุกร์ก็ต้องแพ็คแพ็คของขึ้นรถวันวันอาทิตย์ก็จะเดินทางกลับมาทำงานพิมพ์ต่อนะครับ
อ่า อืมครับ ใช่ใช่
ผมอยากจะเรียนให้เพื่อนๆฟังพี่ๆน้องๆในทุกวันนี้ฟังว่า
อืม
วงการรถวิบากเนี่ยคือจริงๆแล้วมาจาก Scrambler ก็คือมาจากรถสายธรรมดาแล้วก็มาทดสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเอาแล้วก็ยกบังโกลให้มัน
อืม
dirt ขึ้นมาบังโกลหน้าบังโกลหลังให้
อืม
dirt ขึ้นมาแล้วก็ใส่ท่องวงช้าง
ใช่
ข้อท่องงวงช้างสมัยนั้นต้องต้องมีอลูมิเนียมมีสแตนเลสกันร้อนเนี่ยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็จะเริ่มมาจากร้อยซีซีเก้าสิบซีซีนะฮะคาวาก็มีเก้าสิบซีซี
อ่า อ่าอ่า
ทางทางทางซูกิก็มีซูกิฮอนโช ที เอส เก้าสิบเรายังขี่ไปเรียนกันอยู่เลยใช่ไหม
อ่า อ่าครับ ครับ
เติมน้ำมันทีทีละเจ็ดบาทเด็กปั๊มให้บีบเอง
อ่า อ่า
ตอนนี้มาเล่าต่อมาว่าจริงๆแล้ววงการรถวิบากก่อนเนี่ยมันมาจาก Scrambler ก่อน
ครับ
ถ้าผมเอ่ยชื่อไปแล้วผมไม่ต้องเอ่ยชื่อดีกว่าเรื่องเดวิดลาติมอร์เป็นเป็น
อ่า
จี ไอ อเมริกันเอาดูคาตี้มาทำ Scrambler
ครับครับ
งั้นดูคาตี้ Scrambler ณเวลานี้นะฮะดูคาตี้ Scrambler ณเวลาเนี่ยคือมีพื้นฐานมาจากยุคก่อนยุคประมาณเจ็ดสิบนะ
ครับ การแข่งรถวิบากเนี่ย
อ่ะคุณจุน
จี ไอ อเมริกาเอาเข้านำเข้ามา
ใช่ใช่ เอามา flat track ก่อน
อ่าก็มาแข่งกันเองในประเทศไทย
โดย อนันต์บ้านห้วยเฮียนันเราเนี่ย
เฮียนันนันนันแซ่ตั้ง
เฮียนันเนี่ยเป็นช่างที่รับจูน
ครับ
ทุกอย่างที่ฝรั่งเอามาป้อน
ครับ ใช่
ฝรั่งก็เอาเทคโนโลยีเอาอะไรมาให้เฮียนันจูนเฮียนันก็ไล่สเตอร์จูนคาบิล
ครับ ครับ ครับ
ในสมัยนั้น
จนกระทั่งมีมีการจัดแข่ง แล้วก็มีนักแข่งไทย
ใช่ใช่เริ่มเดินละเริ่มเดินละเริ่มเดินเริ่มดีดละ
มีนักแข่งนักแข่งไทยเกิดขึ้นมา
ใช่ใช่
สมัยก่อนดัง ๆ นี่เยอะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับมีอดิเรกแซ่ลิ้ม
ใช่
หมูขลามตัด จอห์นอิสลาม นี่ผมทันหมดเลยนะครับ
อิสลาม
พวกเนี้ย
ใช่เอ่ออนบขำสมบัติ
นะครับ แล้วก็ สมัยก่อนก็มีคนที่เก่าๆก็มีคุณอะไรนะที่ โอ้นานเยอะคุณปีดาเอ้ปีดานี่ไม่ได้แข่งไม่ได้แข่งทางวิบากแต่แข่งทางเรียบ
เอ่อ เอ่อคุณปีดานี่จะมาสนามนครปฐม
เออนครนันทานทางเรียบนะครับหลายคน
<laughs> ครับผม ครับ
น้อยสังสุวรรณ
ใช่ใช่ใช่
ก็วิบากนะครับอืม
ใช่ น้อยสังสุวรรณนี่ ที เอส เก้าสิบนะ
อ่าใช่ใช่ซูซูกินะครับก็หลายคน
น้อยสังสุวรรณทีเอสเก้าสิบนะ ครับครับ
แล้วก็หมูขาวหลามตัดนะครับอดิเรกแซ่ลิ้มก็คาวา
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ หลายหลายคนโอ้
ใช่
นึกแล้วเราเราคือประวัติศาสตร์พวกเนี้ย
ระลึกถึงนะระลึกถึงนะ
เริ่มเริ่มลืมกันไปแล้วคนรุ่นใหม่ไม่รู้จัก
ใช่ใช่ ระระลึกถึงว่าค่ำไหนนอนนั่น
ใช่
สนามที่ไถต่อหน้าต่อตานักแข่งเลยนักแข่งชี้ให้ไถเลยว่าเพื่อเขาจะได้ไม่เจ็บ
ใช่ อ่า
ไอ้ผู้จัดนี่ก็พยายามเอาแคตเตอร์พิลล่าเอาอะไรดันดันดันบางทีบางทีต้องมีต้องต้องมีอนบมีอะไรมายืนก็บอกพอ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 เออเออเป็นลักษณะนั้น
อ่า อ่าใช่อนบกับสมบัติใช่ อ่าอ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
กินนอนด้วยกันสมัยนั้น
ครับ
กินนอนด้วยกันแล้วผมจะเล่าต่อมาว่าเมื่อไทยซูซูกิเนี่ย เอารถ อาร์ เอ็ม เอารถคอสเข้ามาใส่ยางน็อบบี้เข้ามาแหละ
อืม อ่า
อันนั้นเลยเป็นเป็นตัวเป็นตัวสำคัญที่ที่ทำให้นักแข่งบ้านเราเริ่มรู้แล้วว่า
อืม
ว่าเขาสามารถที่จะ ใช้สิ่งนี้แข่งด้วยสิ่งนี้ได้
ครับ
นั่นเป็นปรากฏการณ์ใหม่ พอซูซูกิเข้ามาเนี่ยนะ แล้วก็มียามาฮ่าอ่ามียามาฮ่าเริ่มตั้งทีมมีเฮียกกอ่าอะไรเงี้ยแต่เฮียนันก็ยังยืนยืนพื้นอยู่เฮียนันยังยืนพื้นอยู่
ครับ อ่า ครับ แล้วก็มีคาวาซากิพรเจริญ
นะ ใช่ใช่ใช่เออเฮียเฮียลิมพรเจริญ
เฮียลิม เฮียลิมโอ้โหพรเจริญ
อะไรเงี้ย
อ่า
คือมาดูแล้ววงการเราเนี่ยมันตลอดผมบอกเราตลอดห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อืม
เราวิบากกันมาเยอะ
อืม
มีมีในช่วงหนึ่งคือรถมอเตอร์ครอสเนี่ยรถมอเตอร์ครอสเนี่ยสร้างเศรษฐกิจ รอบรอบประเทศไทยพูดง่ายสมัยก่อนมีเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
ใช่ใช่
ด้วยรถมอเตอร์ไซค์วิบากด้วยทีมที่คุณจุนเอ่ยถึงเนี่ยทำทำให้เศรษฐกิจเมืองไทย
อืม
จี ดี พี เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่องเรื่องชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็มาดูมาแข่งกัน
ครับ ครับ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พี่น้องเพื่อนฝูงเราในยุคใหม่เนี่ยได้ได้ระลึกถึงว่าที่มาของเราเนี่ยผมบอกเลยนอกจากอเมริกาแล้วญี่ปุ่นยังไม่ขนาดเรางั้นงั้นรถทุกอย่างบางทีเขาจะ
อืม ครับ อ่า
set factory machine เนี่ย
ใช่
เซตให้เฮียนันเซตให้เฮียกกเซตให้เฮียเข่งเซตให้อะไรด้วยซ้ำไป
อ่า อ่าอ่าอ่า
ผมกำลังพูดว่าตอนนั้นผมยังไม่พูดเรื่อง Honda Honda เพิ่งมาในยุค แปดสิบ เมื่อเอาเอ็ม
อ่า
ที เอ็กซ์ เข้ามานะฮะเมื่อเอา เอ็มที
อืม
เอ็กซ์ เข้ามาเป็นหม้อน้ำในยุคแรกสมัยนั้น ยี่สิบเอ็ด แรงม้าถือว่าโอ้โหเหลือละหกเกียร์ยี่สิบเอ็ดแรงม้านะสเตอร์หลัง สี่สิบสี่
อืม
นะสเตอร์หน้า สิบสี่
อืม
นะแล้วก็ยกล้อได้ทุกเกียร์
อืม
มันเป็นเป็นรถที่เยี่ยมที่สุด
อืม
พอฮอนพอ Honda เข้ามาเริ่มตั้งทีม
อืม
แล้วก็มีการซื้อตัวมีมีการซื้อตัวมีทีมน้ำมันเครื่องมีเอลมีคาวเทคมีอะไรก็เริ่มแหละนะฮะแล้วก็เราก็อย่างที่บอกเรากินเรานอนมาในลักษณะนั้นคือต้องกินด้วยกันเดินทางด้วยกันรถก็ยัดตู้รถข่าวมา
อ่าใช่ใช่ อืม ใช่
รถวิบากยัดตู้รถข่าวมา
<laughs> ครับ
ก็สนุกดี
อ่า
ตอนนี้วงวงวงการรถวิบากเนี่ยอยู่อยู่มาก็หายไปเมื่อถนนเราตัดเมื่อคลองโดนถมเมื่อที่ดินอสังหาริมทรัพย์โดนผูกขาดมากขึ้นอะไรขึ้นวงการวิบากก็เสื่อมลงไป
ครับ
มีในช่วงนี้นี่เองมีในพศนี้นี่เองคือผมจะพูดว่ามีในเรื่องขวบปีนี่เองซึ่งผมไปไล่ดู
กลับมา
YouTube แล้ว
อ่า
โอ้โหนะฮะแต่เสียดายที่เข้ามาเกิดในช่วงที่ต้องต่อสู้ด้วยลำแข้งด้วยความสมัครสมานสามัคคีของอบตอบจแต่ละจังหวัด
อืม ครับครับชาวบ้านเล่นกันเอง
เพราะสปอนเซอร์ไม่มาแล้วนะฮะก็
ครับ สปอนเซอร์ใหญ่ๆไม่มาแต่มาเล็กๆอ่าฮะใหญ่ๆไม่มาแล้ว
ใช่ใช่ยังไงผมจะเรียน เรียนฝากไว้ว่าคือถ้าเราเคารพอดีต
อ่า
แล้วก็ รักชีวิตที่มันเสรีผมบอกเลยวงการมอเตอร์ครอสวงการ enduro ที่เราเห็นใน YouTube เนี่ยนะกำลังเซตตัวขึ้นมาอย่าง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 เหลือเชื่อ
ครับ ครับครับ ครับ อืม ครับ
แล้วห่วงโซ่อุปทานที่วงการมอเตอร์ครอสพามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่ตัวรถนะจะพาเรื่องยาง Deestone เริ่มพัฒนายางให้เทียบเท่ากับ Bridgestone เทียบเท่าอะไรขึ้นมานะฮะแล้วก็เชื่อไหมคุณจุนท่านผู้ชม
อืม ครับ ครับ
เพิ่งเพิ่งทราบมาเมื่อไม่นานเมื่อเมื่อไม่กี่นาทีนี่เองว่า รุ่น junior เนี่ยใช้ เค ที เอ็ม
อืม
สั่ง เค ที เอ็ม มาคันหนึ่งเป็นแสนสำหรับเด็กเก้าขวบเด็กสิบสองขวบใช้แข่งกันเนี่ยแล้ว เค ที เอ็ม คุณก็รู้ว่ามันคือคือมัน overpower ขนาดไหนแต่เด็กเราสามารถจะจะเล่นกับมันได้
ใช่ เดี๋ยวนี้มันมีทักษะสูงเด็ก
โอ้ ใช่ใช่
คือสมัยก่อนเนี่ยการเรียนรู้การแข่งรถวิบากใช้ครูพักลักจำแต่สมัยนี้เขามีโค้ช
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีโค้ช
เออเมื่อเมื่อก่อนเขามีโค้ชญี่ปุ่นมาสอนนะมาเดินสายสอนเออใช่
อ่าแต่ว่ามันหายาก แต่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้มีโค้ชอาชีพเยอะแล้วครับ
ใช่ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอยู่คือรถรถเอ่อวิบากรถ enduro สมัยเนี้ยนะฮะใช้หัวฉีด
อืม
การใช้หัวฉีดนี่ทำให้การ dirt การอะไรเนี่ยคือระดับน้ำมันระดับหัวฉีดระดับการการการ
อ่า
การอ่านเครื่องยนต์เนี่ย นั่นมาผมเห็นกับตาเลยว่าว่าหนุ่มๆสองสองคนเนี่ยขี่ด้วยกันเขาสามารถจะดีดจะ
ครับ
dirt ได้หมดเลยแล้วแล้วรถมันฟังเขาตลอดนะรถจะอยู่ตลอดนะรถจะอยู่ตลอดอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่รถวิบากอ่ะมันเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมน้องๆอายุเก้าขวบสิบสองขวบ
อืม ครับ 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 ก็
สามารถจะถือ เค ที เอ็ม ได้
ครับ
แล้วเทคโนโลยีด้านสองจังหวะตอนนี้รู้สึกคาวาจะมาชัดเจน
อืม
เอาสองจังหวะเอ่อ Clean Engine กลับมาอีกแล้ว
อ่า
สองจังหวะเราก็รู้ว่ามันมันมันทำงานทุกร้อยแปดสิบองศา
ครับ อ่าอ่า
นะนะรอบหนึ่งทำงานแค่สองทีเองแล้วก็ควันไม่มีนะกินน้ำมันน้อยแล้วก็อยู่ติดมือตลอด
ครับครับอ่าอ่า
อ่าในในลูกในลูกลอยไม่กระชอกอีกต่อไปแล้ว
ครับเอา
เดินให้ถึงยอด
ครับเอาไว้เอาเอาไว้งี้ละกันเวลาเราไม่พอนะครับเราก็เอาไว้ตอนตอนตอนหน้าละกันแต่แต่แต่ขอฝากให้คุณหยีฝากถึงพวกสปอนเซอร์หน่อยหันมามองวงการนี้หน่อยนะครับ
อ่า ใช่ สนุกครับสนุก ใช่ ผมกำลังพูดถึงห่วงโซ่อุปทานของการแข่งขันรถวิบากรถวิบากนี่ผมบอกแล้วหนาแน่นในต่างจังหวัดผมบอกแล้วมีส่วนกลางนั่นเองที่ยังไม่ประสากับรถวิบาก
อืม อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นทางลาดลาดบุรีแล้วเชื่อไหม มีกลุ่มฝรั่งซึ่งเราไม่รู้ถ้าเราไม่ติดตามจาก YouTube กลุ่มฝรั่งมาทีมาที สี่สิบห้าสิบ คัน
ครับ
เอารถเครื่องเครื่องบินมา แล้วก็เรียกว่ามาชำด้วย Enduro ที่บ้านเรา ผมอยากให้ให้สปอนเซอร์ในในระดับที่มันเป็นอินเตอร์เนี่ยนะไม่ว่าในระดับน้ำมันเครื่องที่เป็นอินเตอร์
ครับ
แล้วก็อะไรอะพวกพวก gadget ต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ผมอยากให้ลองกลับมาเรื่องหัวทงหัวเทียนเรื่องอะไรเนี่ยผมอยากให้ลองกลับมาสนับสนุนดู
ครับ
เพราะว่าวงการวงการนี้
ครับ
ผมบอกเลยเขาเกิดใหม่แล้วเขาไม่มีวันตายอีกแล้ว
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าคนเมืองทั้งนั้น
ใช่ใช่
เป็นคนเมืองทั้งนั้นที่ที่สามารถจะ dirt รถวิบากได้นะครับ
ครับเดี๋ยวเราทั้งคู่มาเจอกันคราวหน้านะครับเดี๋ยวคุณหยีก็จะได้มาลำลึกถึงเรื่องเก่าๆนะครับพวก
ครับ ก็
เก่าๆกันให้ฟังครับ
คุณจุน
ฮ่าฮะ
คราวหน้าเราเจอกันจะมี item ที่เป็น pioneer ที่ในวงการนี้แทบจะไม่มีใครรู้เลย
อ่า
นะอย่างที่ผมบอกผมเอ่ยชื่อเฮนันผมเอ่ยชื่อเดวิดลาติมอร์ผมเอ่ยชื่อเฮียเคง
อ่า อืม
ผมเอ่ยชื่อซูซูกิ
อ่า
ทีมไทยซูซูกิมอเตอร์คอร์ส
อืม
นี่เรายังไม่เรายังไม่พูดถึงคือสันทนาการ
อืม
มี music ในในสนามมอเตอร์คอร์ส
อ่า โอ้เยอะ
มี ยอดรักสลักใจในสมัยนั้นนะ
ครับ
มีคอนเสิร์ตมีอะไรอยู่ในงานเนี่ยผมอยากให้สปอนเซอร์เนี่ยคือลองลองมาดูว่าถ้าแบรนด์ของท่านเกิดมาขายดีในวงการ gadget เกี่ยวกับการแต่งตัวเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆของวงการแล้วมันไม่ได้แค่ตัวรถละ
อืม
แต่มันจะหมายถึงถึงคอนเสิร์ตมันจะหมายถึงอะไรตั้งมากมายนะครับก็ฝากสิ่งนี้ไว้คราวหน้าเจอกัน
ครับ ครับ
item ใหม่ไอคอนเยอะครับ
โอเคครับก็ฝากไว้ท่านผู้ชมนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อืม
แล้วผมกับคุณหยี
อ่า
ถ้ามีโอกาสก็จะมาพบ
ยินดีครับยินดี
กันอีกครั้งครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับครับ